สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน วันอาทิตย์ส่งท้ายสุดสัปดาห์ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจเราทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกัลโช่เซเรียอาอิตาลี จึงคัดทีเด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ
ไปกันที่คู่แรกเวลาสี่ทุ่มครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูล โดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ สอง ลูก ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ ห้า เกมรวด ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของเลสเตอร์ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ เก้า เข้าวิน สาม เสมอ หนึ่ง เสีย หก และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูล สิบ เกมหลังสุดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง สอง ครั้ง คู่นี้ไม่แคล้วเสร็จทางด้านทีมเยือนบุกมาชนะแบบไม่มีปัญหา เพราะลิเวอร์พูลเพิ่งต่อสัญญา สอง สตาร์ตัวความหวังของทีมเรียบร้อยแล้ว นับเป็นข่าวดีที่ทำให้หลายๆอย่างกระจ่างขึ้น และส่งผลให้ผลงานหลังจากนี้จะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้ง อย่างไรก็ดีพวกเขายังคงต้องการ สาม แต้มเพื่อชิวแชมป์ก่อนจบฤดูกาล ขณะเดียวกันเจ้าบ้านเลสเตอร์อาการยังสาหัส โดยการไร้ชัยในลีกมาแล้วเก้านัดติดต่อกัน และปราชัยไปเน้นๆถึง แปด เกมเลยทีเดียว แถมแนวรับก็รั่วยับเยินโดนยิงไปร่วมๆ ยี่สิบสาม ประตู แถมมีถึง แปด เกมที่ยิงประตูใครไม่ได้เลยอีกด้วย ฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนว่าที่แชมป์ดีกว่า ฟันธงลิเวอร์พูลบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอซีมิลานเจอกับอตาลันตา โดยคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ราคาเสมอ ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเอซีมิลานชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและอตาลันตาชนะ สาม ครั้ง ส่วนฟอร์ม สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของเอซีมิลานชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ เข้าวิน สาม เสมอ หนึ่ง เสีย หก และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง ทางฝั่งทีมเยือนอตาลันตา สิบ เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า เข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง คู่นี้เจ้าถิ่นเอซีมิลานผลงานล่าสุดเพิ่งเรียกฟอร์มกลับมาโดยการเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้ถึง สี่ต่อศูนย์ แมตช์นี้เตรียมรับมือกับอตาลันตาที่ฟอร์มล่าสุดเพิ่งชนะโบโลญญามา สองต่อศูนย์ แต่ราคาเปิดออกมาให้เสมอยอมรับว่าเป็นราคาที่ยากต่อการคาดเดา แต่ถ้าให้เลือกก็ขออยู่ยืนทางฝั่งทีมเยือนอตาลันตาดีกว่า เพราะช่วงหลังทรงบอลพวกเขาข่มมิลานอยู่พอสมควร โดยสถิติ สี่ ครั้งหลังอตาลันตาก็ทำได้ดีมากกว่า เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนจะไม่แพ้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะชนะออกไปได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงอตาลันตาบุกชนะเอซีมิลาน สองประตูต่อหนึ่ง โปรเอาใจสมาชิกใหม่ ฝาก ห้าร้อย บาทได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ลุ้นสเต็ป ห้าพัน บาท ต่อที่ สอง เข้าร่วมกลุ่มบอล วี ไอ พี แจกทีเด็ดฟรีทุกวัน ต่อที่ สาม ดูบอลสดฟรีตลอดชีพ สนใจโปรโมชั่นหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ